ขอเชิญญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย ที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาร่วมสร้างวัตถุสถานฝากไว้ในพระพุทธศาสนาครั้งนี้ณวัดคลองคันฉอตำบลสระขวัญอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว ติดต่อสอบถามได้ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวรญาณสุนทร เจ้าคณะตำบลสระขวัญเขตสามติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด สอง หก ศูนย์ สาม ห้า เลขที่บัญชีวัดคลองคันฉอ ธนาคารกรุงไทย สอง สาม หก ศูนย์ สี่ เก้า เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ จึงขอโอกาสบอกบุญแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมาณโอกาสบัดนี้ ขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ คิดหวังสิ่งใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซร้ก็ขอสิ่งนั้นๆจงพลันสำเร็จด้วยกัน ทุกๆท่านทุกๆคนทุกๆประการเทอญขอเจริญพร